อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สายๆของวันพุธที่5 กรกฎาคม 66 ค่ะพี่น้อง มาเบิงแพะค่ะพี่น้อง ปล่อยแพะไล่ทุ่งนะคะ ผู้เฒ่าเลี้ยงแพะ อีกคนเพิ่นก็สูบน้ำออกอยู่นะคะ ฝนตกแรงน้ำท่วมหญ้ารูซี่ค่ะหญ้ารูซี่บ่มักน้ำท่วมเนาะค่ะเพิ่นสูบน้ำออก แล้วก็หาหญ้าให้กวางค่ะอีพ่อนะคะ เนื่องจากเพิ่นมี FC ถามถึงไอ้ราคาแพะแกะช่วงนี้เนาะค่ะ เพิ่นซื้อขายไปกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ราคาแพะจะอยู่ที่ แพะขุนจะอยู่ที่ไอ้15 โลถึง35 โลจะราคาโลละ 85 บาทเนาะค่ะ 85 บาท ส่วนแกะขุนจะอยู่ที่ราคาโลละ100 บาทจ้ะทำไรครับ เก็บท่อซิ่งมาหนึ่งเครื่องแล้ว นี่นะคะ เป็นด้านนอกนะคะปล่อยแพะยังสีได้ แต่ว่าเราปล่อยกวางแบบนี้บ่ได้เด้ค่ะ กวางต้องอยู่ในนู่นนะคะนู่นเลย กวางต้องอยู่ข้างในเลยค่ะนี่ค่ะคอกกวางของอดัมฟาร์มพื้นที่ประมาณคอกกวางพื้นที่ประมาณ1 งานเนาะค่ะ งานกว่าๆค่ะ โรงเรือนกะ4 คูณ 8 เมตรค่ะนะคะโรงเรือนของกวาง อันนี้ของแพะกะ2 เมตรกว่านะคะ2 เมตรกว่าคูณ 6 เมตรนะคะแพะของเราเป็นแพะพันธุ์พื้นเมืองเนาะจ้ะมีอยู่5 ตัวนะคะกำลังจะออกลูกน้ำจ้ะช่วงนี้เฮาบ่ได้ขายค่ะ เลี้ยงเพิ่นไว้จั่งซี้ละจ้ะให้เพิ่นเลี้ยงไว้เอามูลเพิ่นนะคะเลี้ยงไว้เอาขี้เพิ่นนี่ค่ะมีคุณเอิร์ดนะคะเพิ่นเป็นพ่อพันธุ์เนาะค่ะ ตัวนี้คือเอลซ่า เป็นแม่ของแอลลี่นะ ตัวนี้อลิส คนนี้คืออลิสเนี่ยค่ะอลิส เป็นแม่ของคริสตันบูค่ะ คันพอได้ลูกกะย้านออกมาเป็นลูกเลือดชิดนะคะ ลูกก็จะโตน้อยเลยค่ะพี่น้อง กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง เฮาเลี้ยงแบบง่ายๆ เลยเนาะค่ะ บ่ได้คาดหวังอิหยังกับแพะสูงนะคะ ขอให้เอิร์ดบ่ตำโตอื่นตายก็พอแล้วเนาะค่ะ เอิร์ดนี่เคยตำโตอื่นตายสามสี่โตแล้วนะคะ ตำลูกตายแล้วก็ตำน้องตายไปโตหนึ่งนะคะ บักเถิกสองโต อีโตนคัก แล้วก็เอิร์ดเคยตำกวางตายนำเลยค่ะ ซ้ำในเบิดกวาง อีแม่ก็เลยได้กินเนื้อกวางนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บขนาดกับแม่เนื้อกวางเลยจ้ะ ไม่มีไขมันนะคะ อีกอย่างจะเว้าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เว้าเรื่องเนื้อกวาง เมนูเนาะค่ะ ทางภาคเหนือ มื้อวานนี้เพิ่นโทรมาจากอำเภอพบพระจังหวัดตากเนาะค่ะ เพิ่นว่าแถวนั้นกินบริโภคเนื้อกวาง บริโภคเนื้อสัตว์หลายเนาะ รวมทั้งกวางนำค่ะ เพิ่นเลยบ่ห่วงว่าจะมีตลาดขายบ่นะจ๊ะ เพิ่นห่วงแต่ว่าเลี้ยงให้มันรอดก็พอแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแถวนั้นเขาเจ้าบริโภคกวางเป็นหลักนำค่ะ ก็ได้เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อวานก็มีคนโทรมาเอากวางนะคะ โทรมาซื้อกวาง สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้กวางก็โทรมาเด้อค่ะ สนใจก็โทรมา ถ้าไม่คอมเมนต์มาหรือก็โทรมาได้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ พ้อกันมื้ออื่นนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อขวัญกำลังใจในการทำคลิปจ้า สวัสดีค่ะ